ที่วัดพิชัยนะคะ ก็วันนี้นะคะได้ความร่วมมือนะคะจาก ครูแล้วก็บุคลากร ท่านหัวหน้าส่วน
Day นะคะใน ภายใต้ชื่อ วัด ประชารัฐสร้างสุขนะคะโดยที่เราเชิญชวนให้กับทาง พนักงานเทศบาลนครอสม แล้วก็โรงเรียน ต่างๆนะคะ แล้วก็ประชาชนทั่วไปมาร่วมกันทำความสะอาดทั้งหมดเนี่ย มีห้าวัดนะคะเพื่อที่จะลด ฝุ่นแล้วก็ พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็ได้รับความร่วมมือจากทุกท่านก็ขอขอบคุณมากนะคะทำความสะอาดด้วยได้บุญด้วยก็อนุโมทนาสาธุกับสำหรับทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ